โอเคนะครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้รีบหน่อยนะครับไปแล้วโอเค
สาวถ้าเรือผม
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ได้บุญ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ผมได้
ว้าว
แล้ว
ว้าวเลยไป
ไป
เอ้า
ไปครับไปเดี๋ยว
ผมค้าง
แกตับตา
เอ้าอยู่ไหนกันอ่ะ
ผมวิ่งไปแล้ว
คุณอยู่ไหนกันอ่ะ
วิ่งมาทาง
ใครวะใครวะ ไอตรง
ช่วยด้วยผมออกประตูไม่ได้
ไหนวะ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหน
ไปเลยไปเลยโนเคียทีมนำครับ
ผมมีอาวุธประจำตัวกระป๋อง
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหน
ปิดไม่ได้
หากุญแจหากุญแจ
ไปไหนต่อ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เอามีแบตเตอรี่ไหม
อยู่นี่เดินมานี่ปะ
ตามหาอย่างเดียวตอนนี้
แล้วเดินไป
นี่คืออะไรอ่ะ
เอ้ยทำไมได้กระสุนปืนวะ
กระป๋องแบตเรายังไม่หมดไง
มันทิ้งของได้นี่
แบต
ทิ้งของให้แล้ว
เออยุนทิ้งของแล้วยุน
ทิ้งของให้แล้วยุน
แตง
Thank you.
โยนแม่ง
คนแล้ว ผีแล้วผีมาดักหน้ากูเลยดิ
ไปเร็วเร็วเร็ว วิ่งต่อวิ่งต่อ
เอ้ยผีหายไปไหน
เอออ๋อผี
โอ้
ผีมันหายไปจากเซิร์ฟเวอร์
ผียังไม่มา
ยังไม่ <laughs> เออผีหลุดผีหลุด
ผียังไม่มาผียังไม่มา
ผีหลุดผีหลุดตีแล้วผี
เกมนี้
ไม่มาเร็วเร็ว
เรามาตีมไอ้นี่ดีกว่า
ที่ไหนว่าปวดจะเป็น
เกมนี้เรามาตีมล่าผีดีกว่า
ทีมรอบผีอายุชัวร์พอด้วย
ล่าท้า
แก๊งล่าผีแก๊งป่วนผี แก๊งป่วนผีไม่จำกัด
ไปทุกคนหาอะไรติดมือไว้ ผีมายัง
ไม่มี
ผมเอง
ไม่มี
กระป๋องอะ
หาอยู่
ทุกคนอย่าเพิ่งเปิดไฟฉายนะ
แบตเตอรี่มีใครเอาแบตเตอรี่ไหม
ไม่เอา
ยังไม่เอาอ่ะยังไม่ใช่
ใครก็ได้เก็บแบตเตอรี่ทิ้งไว้ให้เราหน่อยได้ปะ
ทุกคนมีกระป๋อง
ได้ไหม
อ๋อไม่ใช่อันนี้ยา
มีใครพอเก็บแบตเตอรี่ให้เราได้ปะ
เราต้องหากระป๋องอ่ะเดี๋ยวผมหากระป๋องก่อนมีไหมวะ
มีกระป๋องอยู่นะครับ เอาบอ
เอาขอ
แป๊บนึงจูโน่อยู่เป็นเพื่อนก่อนเดี๋ยวขอดูนี่ก่อน
ใครโยนอะไรครับ
อยู่ไหนกันตอนนี้กระป๋องกระป๋อง
ว้าว
โอ้ย
ยุน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
มันมา
ตัวใหญ่มา
ไอ้เหี้ยไอ้กูแอบแล้ว
โอ้มันรีบ
เออแอบ
เกมนี้ แม่งรีบเกม
ผีหลุดว่ะ
ปิดแรงเราพยายามจะฆ่า
ผีหลุดเซิร์ฟ
แอบหมด
ไงปิดหลังคา
เออ
ผีหลุดเซิร์ฟ
อะไร
แล้วไม่ปิดประตูกันนะ
วะเอเพียนิดเดียว
เอาแล้วผีมาแล้ว
อายุนหาย
ไปยัง
โอเค
มาแล้วผีไม่
ยุนหายว่ะ
ไปผีมา
มันมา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 
เฮ้ยเมื่อกี้ผีมันหายไปไหนหมดวะ
เอ้ ยผมมีปืนครับทุกคนผมมีปืนแต่ก็กลัว
ไม่ตัวใหญ่มันฆ่าไม่ตาย
เรื่องซ่อนก่อน
เฮ้ยมันเปิดประตูเหรอ
โอเคนะครับ1 2 3พอตัวใหญ่วิ่งผ่านปุ๊บวิ่งตัดหน้ามาเลยนะครับ
มันเปิด แบบ มาหรอ อุ้ยกินปากไม่ใช่เรื่องตลกคำรามอีกแล้วอ่ะ
ผมมองไม่เห็นที่อะไรเลย
โอ้ คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
เห็นแต่หัว
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทุกคน
โอเคละ
ปั๊บมันอยู่ข้างหน้าเรา
ใคร
มันอยู่ข้างหน้า
ว้าว รู้
ใครออกไปมาเมื่อกี้
ตัวอยู่นะครับ
กลับไปยัง
โอเคนะครับ วันนี้เราจะเล่นเกมเร็วกันนะครับ
เราลองไปเคาะประตู
ไปยังไปยัง
เจอตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเจอตัวเล็ก
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยตัวเดี๋ยวมาใกล้เดี๋ยวมาใกล้มาก
มีเรื่องจะเล่าเว้ยตอนนั้นครูถาม
อะไร
อภิญญารัตน์
เออ
ไอพิญญาพี่ดาก
อืม อืม
เออ
นะฮะ
ถามว่า
ผมมองไม่เห็นเลย
ว่า
ถามว่าอะไรว่า อุ้ยทำไมสวยทุกวันเลยอ่ะใช้ยาสระผมอะไรหรือเปล่าเขาตอบว่าไง
ว่า
ใช้ยาสระผมอะไรครับเกลืออยู่แล้วครับ
จบเลย
ไม่เอาดิ
ไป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 เลยไปเลยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไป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 
ไม่เอา วิ่ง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 
ใครใคร
น้อยน้อย
ใครมีปืน
วันนี้เล่นเกมเร็วใช่ปะ
เออใครมีปืนอยู่คนสุดท้ายครับ
กระป๋อง
นึงอ่ะ
กระพุ้ประจำตัว
หน้านี่หมอหน้านี่หมออาสกาเตโล
กระป๋อง
วิ่ง
ซาไอติด
ตาขึ้นมา
ไอยุด
ดูตา
เฮ้ยเขาเตียงไม่ได้ เขาเตียงไม่ได้
ผีมาผีมาผีมา
อัดคลิปอยู่ด้วย
ประเด็น
หนีแทบไม่ทัน
โอ้ยฉี่จะลาดเว้ยเมื่อกี้เขาเตียงไม่ได้บั๊ก
หยุดปิดประตูอัดยุบ อะไร
ตัวเขา
เมื่อกี้เนี้ยปุ้นอ่ะออกไปยืนด้านนอกแล้วไม่โดนตัวใหญ่ฆ่าเว้ย
เฮ้ยติดบ้าน
พูดว่าไงนะ
อ้าวแล้วก็โดน
<laughs> ไม่โดนฆ่าเลย
เอ้ยเมื่อกี้นี้จริงๆคือมันยืนมองหน้าเฉยๆเสร็จแล้วมันก็เดินไปต่อเลย
ครับ
รายการแม่งตกบันไลอย่าเผลอปล่อยก็พอ
ไม่ถือกระป๋องแต่อย่าทำตกพอ เอาไว้รอด
เออเดี๋ยวไปเออเดี๋ยวไปเออเดี๋ยวไป
เฮ้ยเดินมาเดินมาว่ะ
ใครใครใครมาใครมา
พวกในห้องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ลาก่อน
ไม่มีทาง
ปิดประตูปิดประตู ไปเจียไปแล้วไปแล้ว
เจอแล้ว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 
ลาก่อน
เจอแล้ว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 เจอกุญแจแล้วรีบมา
ตามกัน
เฮ้ย
เราเชียร์ตีบเลย
กลับมาเตียงกลับมาเตียงหาเตียงหาเตียงหาเตียง
เลย
ตัว
ทำไมวะ
ถ้าไม่เจอตัวใหญ่รีบบอกเพราะเจอกุญแจแล้วรีบลงมาเลย
เมื่อกี้เจอตัวใหญ่
ไม่ตัวใหญ่ไม่มามีแต่ตัวเล็ก
ดี
กดไม่ได้
ยูนรอเราด้วย
เดี๋ยวกูมีกุญแจ
โอ้มันก็บั๊กเชีย
นี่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 
อ๋อเนี่ย
โอ้ ช่วยด้วยมันก็มันบั๊ก
เฮ้ยปืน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 กูเจอปืน
ไม่ถอยหลังแล้ว
ปืนอ่ะ
เนี่ยปืนปืนตาตาตาเอาจัดด้วยแซนแมน
ไม่ให้จูโน่เอาให้จูโน่เอา
ไอ้
มาไอตาเก่งคอมพิวตี้กว่า
ไม่ตาต้องเอาเขาถือกระป๋อง
ไม่ เขาก็ถือกระป๋อง
นี่
เอา
เร็วเร็วรีบเอารีบเอารีบเอาก่อนที่มันจะมาเร็วเร็วเร็วเอาแล้วหากระสุนเอาไม่มีกระสุนอีก
คุณใครอ่ะ
ใครเอาวะ
ไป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 
เอาไอ้นี่นี่ไอ้
ไปออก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 ติดประตูเวน
ยังไปยัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยังไง
ไปเลยไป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 
มา
ขึ้นมาลงได้เออเย่
เย้
เย้ มาไกลมาก
ไม่ใช่อยู่ดีๆเจอตัวใหญ่อ๋อ
เออตัวใหญ่แม่งเดินมาละ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
น้องเดินมาแล้ว
ไปทางไหนวะ
เอาอยู่ไหนกันนะหาไม่เจอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มีปืนไม่กลัว
ลงแล้วเหรอ
เออมีปืนมีปืน
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
มานี่เหรอ
โอเคโอเคมาตามมา
มีปืนอยู่
ไม่ขึ้น
ฉันก็ยังคงถือ
คีย์
ปิด
กระป๋องอะไรเงี้ย
การ์ด
โยน
อะไร
เขาได้ช่วยปิดประตูหน่อยดิ
ต้องลงมาอีกต้องลง
ไปมาลงไปไอ้ปุ้นนำไอ้ปุ้นนำไอ้ปุ้นนำ
มันต้องมีคีย์การ์ด
เดี๋ยวคอยคุ้มกันหลังให้
อ้าว
เออปุ้นนำปุ้นนำปุ้นนำ
ไม่ใช่ปุ้นเหลือหนึ่งชีวิต
ไอ้ปุ้นตายบ่อยจังวะ
โอเคช่างมันเรารู้เองก็ได้วะ มา
ไปไหนกันอยู่ไหนกันหาไม่เจอ
โอ้โห
อ๋อเจอละโอเค
อันนี้เหรอ
โอเค มาแล้ว
ไม่เอาเป็นอัพ
FBI open up
เจอกระสุน
หาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ด
กูมีกระเป๋าเสร็จแน่
การ์ดอยู่ไหนวะ
แน่
โอ้เจอเมื่อกี้
เจอแบตเตอรี่ไปเก็บก่อนเอา
เจอกุญแจ
เปิดไม่ได้
เมื่อกี้เจอกุญแจกุญแจแล้ววะ อ๋อกุญแจ
เออ
เปิดตรงนี้มาเปิดตรงนี้
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวใหญ่มันจะลงมาวะ
ลงดิ
ใช่เหรอ
แป๊บนึง
เปิดประตูทิ้งไว้ทำไมอ่ะ
เออใครเปิดวะ
เดี๋ยวดูให้
เอออย่าให้ดูนะเว้ย เขาว่ามันลงมาแล้ว
อย่าเลย
ใช่เหรอ
ไม่เห็นนะตรงบันได
มันลงมาแล้ว
ตัวใหญ่ไม่มาตัวใหญ่ไม่มา อยากไม่นะอยากตื่นเต้นไหม
หลบหลังแซนแมน
มา อย่าหาทำ
ใครมีปืนลองยิงปืนสักรอบดิ
มีใครอยากตื่นเต้นไหม
ไม่เป็นไรไม่อยาก
ตอนนี้มีใครมีปืนบ้าง
เขา
ไม่มีไม่มีปุ้นมี
อันนี้เจอกระสุน shotgun ว่ะกระสุน
ผมไม่
shotgun
ปุ้นมีใช่ไหม
มีใครมีปืนบ้างอ้าวอยู่ไหนกัน
shotgun อย่าเพิ่งเก็บ shotgun อย่าเพิ่งเก็บ
ไม่มี
อย่าเพิ่งเก็บ shotgun อย่าเพิ่งเก็บ อ๋อเนี่ยคีย์การ์ดเจอแล้ว
เดี๋ยวยัง
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปชั้นเดิม
ไปเร็วไปเร็ว
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาเร็ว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 
ขึ้นเลยขึ้นไป
ตัวใหญ่อยู่ไหน
shotgun อย่าเพิ่งเก็บเหรอ
เออ shotgun อย่าเพิ่งเก็บ
ไปไปไป
เร็ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน ขึ้นไป
กูมีคีย์การ์ดโว้ย
มายังมายังมายัง
เวนตัวใหญ่มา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 มันในคีย์การ์ดมันเก็บไม่ได้อ่ะ ก็นี่คีย์การ์ดเอ้าเอ้ยเอาไม่ได้เก็บคีย์การ์ดมาเหรอวะเวละ
ฟิก
ต้องวิ่งสวนต้องวิ่งสวนเอ้ยมันมาเดินลงมาปะวะ
ใช่เหรอ
มันเดินลงมาดิ
ชัดเจนเว้ยลงมา โอ้
ใช่เหรอ
ไหนวะ
เราจะจบกันตรงนี้เลย
ทำไม
ใช่มันเดินลงมา
เรา
อยู่บู
ต้องวิ่งอ้อมเราต้องวิ่งอ้อมยิงเราวิ่งอ้อมยิงเราวิ่งอ้อม
พยายามโยนเดี๋ยวทุกคนถ้ามันมาโยนกระป๋องไปที่มุมห้องตรงนั้นอะมุมมืดๆโยนไปใช่ป่ะแล้วเราก็วิ่งออกทางประตูแล้วก็วิ่งมาเลย
ใครโยนวะเมื่อกี้ใครโยนวะ เงียบๆมีเสียง
ทางไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
ไปยัง
ใครมีปืนตอนนี้ใครมีปืนบ้าง เฮ้ย
มาเลย
มาแล้วมาแล้ว
มันปล้น มันมาแล้ว
มันมาแล้วโยนกระป๋องไป มันไม่สู้
<laughs>
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ย ขึ้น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 มาชั้นหนึ่งขึ้นมา ไอ้ยี่ตัวใหญ่
ทุกคนวิ่ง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 
กลับมาชั้นหนึ่งแล้วกูกลับมาชั้นหนึ่งแล้วกลับมาชั้นหนึ่งแล้ว
ตอนนี้
โอเค
รีบคุมรีบคุมรีบคุม
ดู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 
รีบคุมพื้นที่คุมพื้นที่คุมพื้นที่เร็วคุมพื้นที่
เดี๋ยวเรากลับ พูด
โอ้ยวิ่ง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  วิ่งกลับไปห้องเริ่มต้น
ไปทางไหนวะเนี่ย
ไอตัวใหญ่มันวิ่งมาแล้วไอตัวใหญ่มันวิ่งแล้ว เร็ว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 
ยังไม่มาเพื่อน
เร็วพี่จอทั้งหลาย โอ้พระเจ้าจอทุกคนผมมีปืนแต่ผมไม่มีกระสุนมีไว้ทำไมวะ
อ้าวอ้าว
เจอแล้วเจอแล้วเจอปืนแล้ว
แล้วกูจะ เอาปืนอะไรวะ
อ่ะถือก็ได้วะ
ใครมีกระสุนใครมีกระสุนปุ้นคนไหนวะ ปุ้น
เฮ้ยพี่
ปุ้นอ่ะปุ้นเอาไปปุ้นใครเก็บ
เขามีปืนแต่เขาไม่มีกระสุน
พี่ก็เล่นปืนไม่เป็นอ่ะ
ปืนไป มีกระสุนปะ
ไอ้ให้พวกเรายิงก่อนหนึ่งนัดเหรอ
โยนโยน นี่ปืน
ว่า
ปืน
โอเค
ไม่มีครับ
เอา
โยน
ได้กระสุน
ปืน
เอาอะไรเฮ้ย3 คนว่ะ3 คน
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนมีปืนกันแล้วเหรอ
ไปรีบไปไปีไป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 เร็วก่อนที่ตัวใหญ่จะกลับมา
ด อย่าแล้ว เปิดได้แต่ปิดไม่ได้อ่ะ อ้าย
เจอกี่การ์ดยังเจอกี่การ์ดยัง
ไปรีบไปขึ้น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 
เจอแล้วเหรอ เออเร็วขึ้น เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
โอ้โห
ก็เนี่ยเก็บคีย์การ์ดมาแล้วอะไรอ่ะ
เร็ว
ไอยูนขึ้นไปไหนอ๋อขึ้นไปด้านบนแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็เก็บคีย์การ์ดมาแล้วคือเหรอ
มันใกล้
ทุกคนเลยกดทุกคน โนเคียทีมากดดิ
กดแล้วไม่มี
ไอ้ใครยังไม่กดอ่ะกดครบทุกคนยัง
ไม่เขากดไปแล้ว
ผมกดไปแล้วไม่มี
มันบอกว่า I don't have no key card
คือก็เอามาแล้วนะ
I don't have key card โอ้โห I don't have a key card
ดู inventory ดิ มัน ดู inventory ดิ inventory มีอะไรบ้าง
ในตู้มีแต่แท็บเล็ตแล้วก็ flashlight
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอตัวใหญ่ไปไหนหรอ
เดี๋ยวก่อนนะได้ยินเสียง
แป๊บนึงตัวใหญ่หาย
ชัดเจน
ดีครับ
มันบ้า
ยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง
ตู้เปิดแล้ว
มันบ้า
มันมาแล้ว
ยิงไป3 2 1
แตกเลย
3 2ยัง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 ครับมึง
ยิงมัน
อย่ามันจับผมอยู่
ยิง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 
ดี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 
เย้ เฮ้ยอ่ะ ไม่ละ
ตาย
วิ่งขึ้นแล้ว
แม่งตายเรียบเลย
โดนกินอีกแล้วปืนเราโอ้โหสาได้ปืนเราโอ้โห
วิ่ง
เอาปืนอยู่ปืนอยู่ปืนอยู่ปืน
เออไม่น่าไปทางนี้เลย
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ปืนอยู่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  ปืนอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกัน
อยู่ห้องพยาบาล
เข้าทันเมื่อกี้นี้พอดีหนีมาได้
ห้องพยาบาลนี่ห้องไหนวะ
เจอห้องน้ำเหมือนเดิมไหม
หนีทัน ไม่เจอห้องพยาบาลเลยหน้าประตูเอง หน้าประตูใหญ่อะ
อ๋อก็อยู่หน้าประตูใหญ่เนี่ย
ไปทุกคนทุกคนอยู่ไหนอะทุกคน
ไม่ใช่หน้าประตู
ยูนนี่กล่องอะไรยูน
มั้ง
เดี๋ยว
เออกล่องอะไร
ไอตัวเล็กลงมาไอตัวเล็กลงมา มันเป็น shotgun มันเป็น shotgun อันนั้น
กระสุนช็อ
ทุกคน
แล้วเนี่ย
ตกัน
ไอตัวเล็กลงมาหน้าประตูเราแล้ว
แล้วมีเลสโซนอยู่
ฆ่ามาเลยถ้ามันลงมา
ตัวเล็กเนี่ยยิงตายได้แค่สองนัด
เดี๋ยว ใครแป๊บเมื่อกี้ใครเปิดประตูวะ
แต่ตัวใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวใครเปิดประตูเมื่อกี้
ใช้ประมาณ5 นัดคนนั้นก็จะยังไม่ตาย
ใครเปิดประตูวะ
เดี๋ยวเปิด
นั่นจีบไก่เปิด
กดที่เป็นนะ
เมื่อกี้ใครเปิดเหรอ ถ้า
ไม่รู้
มันได้ยินเสียงตัวใหญ่
มันจะดังปักแป๊กปักแป๊กปักแป๊กโป้งลาง
ถ้าตัวใหญ่มาเพื่อเราเจ็บ
โป้งลางโป้งลางโป้งโป้งลาง
ดีครับพี่น้อง
อยู่หมดแล้ว
โป้งลางโป้งลางโป้งลาง
วันนี้ไม่มีช็อตกันเจ็บ
ตัวใหญ่น่าจะมาวะ
พวกเรา
โป้งลาง
คุณเจพวกเรา
โอเคยุน
ตัวเล็กอะขึ้นไปเรียกตาใหญ่มา
ตัวเล็กอะตัวเล็กมันเดินขึ้นไปแล้ว
เดินไปไหนวะ
ตัวเล็กขึ้นไปเขาจะเรียกตัวใหญ่มา
ตัวเล็กขึ้นไปเรียกพี่ใหญ่
บัดนี้คือพี่ใหญ่หาย
ดีครับน้อง
เฮ้ยเห็นพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่มันอยู่
พี่ใหญ่
มันกำลังจะเดินเข้ามา
ว้าวมันเดินลงมาแล้วพี่
โอ้มันเรียกจริงๆ
โอเคทุกคนโอเค
กิ๊บเห็นแล้ว
ด้วย
โอเค
มันมาแล้ว
มึงรอปิดคลิปเลยรอปิดคลิปเลย
เตรียม พวกกระสุนให้พร้อมเลย
มึงรอปิดคลิปเลยกูรอปิดคลิปเลย
ทหารเต้ยเราตายแล้ว
รอปิดคลิปเลย
เดี๋ยวลงมาแล้วเต้ย
ไอ้นอเสียงได้ปะไอ้นอเสียงได้ปะ
เสียงอะไรนะ
เสียงได้ปะ
เสียงไงอ่ะ
ไปยืนนิ่งๆเป็นเป้า
ถามจริงเหอะ
โอ้โห
ย่อมาย่อมาย่อไปเรื่อย
งั้น
โอ้มันลงมาห้องเรามันลงมาห้องเรางานเข้าแล้ว
โอเคตัวใหญ่เดินลงมาแล้ว
โอ้
ไป
my god
ได้เวลาปิดคลิปได้เวลาปิดคลิป
อยาก
โอ้ my god โอ้ god
เข้าแล้วอยากเข้าแล้ว
โอ้ god อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆทุกคนอยู่นิ่งๆนิ่งๆนิ่งแบบนิ่งเลย
ได้เวลา ได้เวลาปิดคลิปมาละ
ไม่ว่า
3 2 1โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็โอเคครับแค่นี้ไปครับไปละ
ปักอ้า
ตาย <laughs>
โอ้โห